สวัสดีครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผม วันนี้ ผมจะพา ท่านมาตกปลาที่ สวนของผมนะครับผม ปลาที่ผมตกนี้ มันเป็น อ่า ร่องสวนแบบนี้นะครับผมตอนแรกไม่มีน้ำครับพอมีน้ำผมก็เอาปลานิลมาปล่อยนะครับผม ปล่อยได้ประมาณสักประมาณสักเดือนหรือสองเดือนเนี่ยตัวโตมากครับผมแต่บังเอิญมันมี ปลาหมอนะครับผมเออไม่ใช่ปลาหมอกับปลาช่อน มันมาได้ยังไงไม่รู้นะครับผม รู้สึกจะมีปลาช่อนรู้สึกจะออกลูกได้ฝูงปลาช่อนนี่ผมเลยพาท่านมาตกปลาช่อน ว่าจะได้ไหมครับผมจะปลาช่อนออก โดยการผมใช้นี้ครับ ใช้อันนี้ เป็นเหยื่อ นะครับผม ใช้หอยเชอรี่ในร่องสวนนี้เป็นเหยื่อตกปลา ปลาในร่องสวนเนี้ย จะตกปลาดูดินะว่าจะได้ปลาหมอหรือ ปลาปลาหมอปลาช่อนหรือปลานิลนะครับผมเอา เอาเหยื่อตัวนี้นะครับผมตกคือ ไอ้ หอยเชอรี่เป็นเหยื่อนะครับผมอ่ะ เดี๋ยวเราเราลองไปตกด้วยกันนะครับผมไปครับ นะครับ เราจะมาตกตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวดูว่ามันจะได้ปลาหมอ ปลาช่อนหรือว่าปลานิลดูนะครับ ใช้เหยื่อใช้หอยเชอรี่เป็นเหยื่อนะครับผม เพิ่งลงครับแป๊บเดียวครับ กินไปแล้ว ครับผมวันนี้ผมใช้ หอยเชอรี่ เป็นเหยื่อนะครับปรากฏว่าตั้งนานแล้วปลาไม่กินนะครับผม ทีนี้ผมจะลองเปลี่ยน อันนี้ทิ้งไปนะครับผม ทีนี้จะลอง เปลี่ยนใหม่คือใช้ เห็นไหมครับ ใช้นี้นะครับ หนังไก่จากปีกไก่ ปิ้งนะครับผมเนี่ย ผมจะเอาหนังไก่อย่างเดียว นะครับเอาหนังไก่อย่างเดียวนะครับผมเนี่ยจากปีกไก่ปิ้ง ไม้ละยี่สิบบาทที่ผมซื้อมาจะลองทำเป็นเหยื่อดูว่า มันจะกินกินไวไหมเพราะว่าใช้ไอ้หอยโข่ง หอยเชอรี่นะ เป็นตั้งนานแล้วเป็นเหยื่อนะครับผม ทีนี้ ไม่เห็นปลากิน นานเป็นชั่วโมงท่านท่านผู้ชมชมจนเบื่อแล้ว ไม่กินตอนนี้ผมเปลี่ยนใหม่จะจะลองใช้เป็น อ่า หนังไก่แทนนะครับว่า ปลาจะกินเร็วไหมเราจะได้รู้ว่าต่อไปถ้าเวลาเราตกตกไปเราจะใช้อะไรเป็นเหยื่อดีนะครับผม อ่าตอนนี้ผมใช้อันนี้นะครับผม หนังไก่เป็นเหยื่อเรียบร้อยอันนี้เราลองไปตกดูนะครับว่าจะใช้เวลานานไหมนะครับผม นะครับลงที่เดียวกันนะครับผม ดูนะครับ นะครับ นี่ครับแป๊บเดียวได้เลยไม่นานนะครับผม เนี่ย <laughs> ใช้ ใช้ ใช้หนังไก่เนี่ยตกแป๊บเดียวได้เลยนะครับผม แต่ถ้าเป็นหอยนั้นรู้สึกไม่ได้เลย นะครับผม นี่ครับ นี่ครับถ้าเป็นหอย หอยเชอรี่ไม่ได้เลยนะครับผม รู้สึกว่าจะกินลึกมากนะครับผม อ่ะ เดี๋ยวแค่นี้นะครับผม เนี่ยตกลงว่าเราใช้ อื หอยเชอรี่ปลาไม่กิน นานมากแต่ถ้าใช้ หนังไก่นี่แป๊บเดียวกินนะครับผม อ่ะ สำหรับวันนี้แค่นี้นะครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณท่านทั้งหลายครับที่ติดตามชมคลิปวิดีโอของผมนะครับผมชอบกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ